สวัสดีค่ะ มาเลือกกองไพ่กัน กองที่หนึ่งขนนกสีเขียว กองที่สองขนนกสีขาว และกองที่สามขนนกสีเทาขาว มาดูกันค่ะ กองที่หนึ่งขนนกสีเขียว เขาจริงจังกับคุณมากนะคะ แล้วก็เขาพร้อมแล้ว คุณล่ะ พร้อมหรือยังนะคะ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะเคยเก็บงำความรู้สึกซ่อนเร้นที่มีให้คุณอย่างมากมายเนาะ แต่ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วนะคะ แล้วตอนนี้นะเขาคิดถึงเสียงของคุณ เสียงร้องเพลงของคุณ คุณอาจจะเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะก็ได้ ใช่ไหมคะ กองที่สองขนนกสีขาวค่ะ กองเนี้ยตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าคุณน่ะสำคัญขนาดไหน ก่อนหน้านี้เขาอาจจะไม่ฉลาดในความสัมพันธ์หรือเปล่า บางคนอาจจะแบบว่าทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยสูญเสียไปก่อนหน้า เพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยลบรูปถ่ายหรือวิดีโอคุณเลยนะ อืม แล้วตอนเนี้ยเขาอยากจะมานั่งมองหน้าคุณได้สบสายตาคุณ สายตาที่อบอุ่นของคุณอีกครั้ง กองที่สามขนนกสีเทาขาวค่ะ ก่อนหน้านี้คนนี้น่าจะเคยคิดลบในความสัมพันธ์อยู่หรือแบบว่าอาจจะกลัวอาจจะไม่กล้าขยับความสัมพันธ์แต่ตอนนี้เขาเริ่มคิดในมุมใหม่ด้านใหม่ด้านบวกนะคะ แล้วเขาก็มองว่าเอ๊ะมันยังมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ไหมนะ เขาอยากจะขอโทษคุณ อืม เขาต้องเคยไม่น่ารักกับคุณแน่เลย และเขาก็อาจจะมีการภาวนาร้องขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะว่าขอให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขากลับมาเหมือนเดิม บางคนเคยไปไหว้พระหรือไปศาลด้วยกันหรือเปล่าเนาะ ศาล ศาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขารู้สึกถึงความผูกพันที่มีให้กับคุณมากๆเลยนะ